เรียนท่านนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพร ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ คุณวีรชาติชูฤทธิ์หัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และคณะวิทยากรอันประกอบด้วยนายแพทย์กาดบัณฑิตสุรสิทธิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการจัดการผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลนครพิงค์ คุณนันทวันมงคลเวชหัวหน้างานพยาบาลผู้ป่วยอายุรศาสตร์ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คุณตุลาวงศ์ปาลีหัวหน้าหอผู้ป่วยพึ่งพาเครื่องช่วยหายใจโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และคุณกฤชวรรณนงแย้ม อี ที Nurse งานพยาบาลผู้ป่วยอายุรศาสตร์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ดิฉันนาง Metani Ausawalarp ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการสื่อสาร บริษัท ไอ ดี เอส Medical System ประเทศไทยจำกัด ขอโอกาสกล่าวรายงานดังนี้ค่ะ ด้วยทางฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานเขตสุขภาพที่หนึ่ง และบริษัท ไอ ดี เอส Medical System ประเทศไทยจำกัด ได้จัดทำโครงการ Smart Patient Care and Excellence in Nursing Outcome ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่นำแนวคิดในการใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยใน ไอ ซี ยู โดยมุ่งสนับสนุนให้เกิดผลลัพธ์อันเป็นเลิศด้านการพยาบาล ด้านการดูแลป้องกันการเกิดแผลกดทับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วย ลดความเหนื่อยล้าของบุคลากรของบุคลากรที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีความตึงเครียดสูงอย่าง ไอ ซี ยู ตลอดถึงการบริหารจัดการอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็น Smart Patient Care คือนวัตกรรมทางการแพทย์สมัยใหม่ที่เข้ามามีส่วนช่วยดูแลผู้ป่วย ซึ่งมีปัญหาด้านการหายใจต้องนอนท่าคว่ำเป็นเวลานาน รวมถึงช่วยในการป้องกันแผลกดทับในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพา ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยหลักในอนาคตในสังคมผู้สูงอายุ โดยงานจะแบ่งเป็นการบรรยายในครึ่งวันเช้า และฝึกปฏิบัติการจริงสามฐานในครึ่งวันบ่าย งานนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมเป็นพยาบาลวิชาชีพจำนวน เจ็ดสิบสาม ท่าน จากจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำปาง และลำพูน ณ โอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพร ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเป็นประธานกล่าวเปิดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ
เรียนท่านคณะผู้จัดการอบรม ท่านคณะวิทยากร และก็ผู้เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านครับ ก็เนื่องจากจริงๆวันนี้ท่านสาธารณสุขนิเทศอยากจะมาด้วยตนเองนะครับ แต่เนื่องจากท่านติดภารกิจเนาะตรวจราชการที่จังหวัดน่านก็เลยมอบหมาย ให้ผมมาดำเนิน ทำ <coughs> ทำหน้าที่แทนครับผมนายแพทย์วรัญญูจำนงสาพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เชียงใหม่ครับ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ขอบพระคุณทางคณะผู้จัดการอบรม และก็คณะวิทยากรทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาจัดการ อบรมวิชาการเชิงปฏิบัติการ Smart Patient Care for Excellence in Nursing Outcomes ในวันนี้นะครับ จากที่ทางผู้จัดการอบรมได้กล่าวรายงานก็เป็น เรื่องที่น่ายินดีที่ ทางกลุ่มการพยาบาลของโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็บริษัท ไอ ดี เอส Medical System ประเทศไทยได้จัดโครงการในวันนี้ขึ้น เนื่องจากว่าภาระงานของ พวกเรานะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆมันเป็นใน ปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยก็อายุมากขึ้นนะครับ เข้าสู่สังคมสูงอายุก็จะมี <coughs> ปัญหาเรื่องของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะทำอย่างไรให้ เราสามารถที่จะดูแลเขาได้ดียิ่งขึ้น ก็คงต้องใช้นวัตกรรมใช้ความช่วยเหลือจากเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า ภาระของเราที่เยอะแล้วก็กำลังคนที่ดูเหมือนจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น <coughs> ปัญหานะครับ แล้วก็การดูแลผู้ป่วยวิกฤตเป็นการดูแลที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ที่ที่มากนะครับ ก็ <coughs> จะทำอย่างไรให้เราสามารถดูแลเขาได้ดีโดย บุคลากรมีความ เหนื่อยล้าลดลงนะครับ คงเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้เกิดขึ้นนั้นการที่จะทำอย่างไรให้การนำนวัตกรรมทางการแพทย์มาใช้ในการดูแลผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วย วิกฤตนะครับ ผู้ป่วยที่มีปัญหานอนนานเรื้อรังนะครับ ติดเตียงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะดูแลได้สะดวกขึ้น โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับทำให้การดูแลการ <coughs> เกิดแผลกดทับ การเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วย แล้วก็ การทำงานในความตึงเครียดสูงนะครับ ซึ่งก็ไม่กี่วันนี้ก็ได้มีข่าวนะครับเนาะที่ <coughs> เกิดความขัดแย้งระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับกับประชาชน ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่อง เอ่อที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะครับ ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมไม่ปกติครับ แต่ว่า โดยความเข้าใจที่ ไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งในลักษณะของ ถามว่าความผิดของอยู่ที่ใครนะครับเนาะก็ ด้วยความเหนื่อยล้าของพวกเราเนี่ยแหละครับทำให้อาจจะเกิดมีอารมณ์หงุดหงิดหรืออะไรต่างๆบ้าง แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยเช่นกันนะครับเนาะก็ต่างคนก็ต่างมีมุมของแต่ละแต่ละท่านข่าวที่เกิดออกมาชาวบ้านก็จะมองว่าเป็นบุคลากรทางแพทย์ ทางการแพทย์ไม่ควรจะทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่อีกฝั่งพวกเราก็ต้องบอกว่าเออก็ชาวบ้านก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายพวกเราด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น การจัดการความขัดแย้ง พวกนี้ถ้าสามารถลดความเหนื่อยล้าลดความตึงเครียดของบุคลากรของเราได้ก็น่าจะช่วยให้เรื่องพวกนี้ลดลงได้นะครับนั้นการการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆก็เป็นการเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วย ช่วยให้ สามารถ ลดโอกาสที่จะเกิดวิกฤตต่างๆเหล่านี้ด้วยคือมันก็ได้คงได้ผลทั้งในเรื่องของการดูแลคนไข้เรื่องของ ภาระความเครียดของเจ้าหน้าที่แล้วก็ลดความขัดแย้งระหว่างผู้รับบริการและก็ผู้ให้บริการนะครับ ก็ในการอบรมในวันนี้ก็คิดว่าเป็น <coughs> สิ่งที่จะสามารถเอาประสบการณ์ส่วนหนึ่งคงเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าหลายๆท่านก็มี ความรู้ความสามารถใน กิจกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ได้รับรู้เทคโนโลยีใหม่ๆในการที่จะช่วยลด ภาระแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อผู้ป่วยสูงที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณทางคณะวิทยากรนะครับทางคณะผู้จัดการอบรมแล้วก็ ที่สำคัญเจ้าหน้าที่ที่เข้ารับการอบรมทุกท่านครับก็ได้ยินว่า เต็มตั้งแต่ เปิดประกาศใหม่ๆนะครับก็มีคนให้ความสนใจเยอะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็คิดว่าการอบรมครั้งนี้น่าจะได้เอาความรู้ความสามารถที่ทุกท่านมีอยู่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็นำไป ปรับใช้กับกับสถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละท่านนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอให้การอบรมในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ ตั้งไว้ทุกประการครับ โดย ในส่วนของการที่จะทำให้เราสามารถที่จะ จัดการปัญหาต่างๆ ครับก็ต้อง ลองบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านแล้วก็ยืนยันว่า ในส่วนของ คนที่มี หน้าที่ที่จะจัดการกับ ปัญหาต่างๆในใน ความขัดแย้งของทางการแพทย์เนี่ยก็จะพยายาม ทำหน้าที่ปกป้อง พวกเราให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็มีเอ่อเป็น ที่พึ่งของสังคมประเทศชาติประชาชนต่อไปครับในโอกาสนี้ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับได้โปรดบันดาลให้ท่านผู้รับ การอบรมนะครับคณะวิทยากรแล้วก็ ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการจะ ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติสืบไปครับขอ <coughs> บัดนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอไม่ไม่รบกวนเวลาทุกท่านมากนักเนื่องจากว่าเนื้อหายาวนาน <laughs> นะครับ แน่นมากนะครับแล้วก็ขออนุญาตเปิดประชุมอบรม <coughs> เชิงปฏิบัติการ Smart Patient Care for Excellence in Nursing Outcomes ในวันนี้ณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ดังที่ท่านนายแพทย์ได้เรียนนะคะ ตอนนี้เรา เรา ดูข่าวมีในฐานะบุคคลที่ทำงานด้านวงการเครื่องมือแพทย์ ตัวดิฉันเองค่ะในฐานะผู้จัดงานขอส่งกำลังใจถึงพี่ๆพยาบาล ไอ ซี ยู ทุกคนนะคะทุกคนเป็นคนเสียสละทุ่มเทนะคะแล้วก็สิ่งที่พี่ๆทุกคนทำปรากฏเป็นความดีปรากฏเป็นความอยู่รอดปลอดภัยของผู้ป่วยจริงๆมันเป็นบุญกุศลแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากนะคะ